สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ขอนำเสนอ รถที่คาดว่าจะเปิดตัวในต้นปีหน้านะครับ ก็คือ Suzuki Celerio ใหม่ ซึ่งเป็นรถซิตี้คาร์ตัวจริงนะครับ ที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วจากรุ่นปัจจุบันว่าถูกใจพ่อบ้านแม่บ้านผู้ที่มองหารถซิตี้คาร์ขนาดกระทัดรัด และมีการประหยัดน้ำมัน และมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างเพียงพอ โดย Suzuki Celerio ใหม่นะครับ ได้รับการออกแบบที่เน้นความโค้งมนตลอดทั้งคัน เพิ่มความทันสมัยเข้าไปเพื่อขยายตลาดไปที่คนรุ่นใหม่มากขึ้น โดยพัฒนาบนแพลตฟอร์ม Heartect รุ่นใหม่ ซึ่งทำให้ตัวรถนั้นเบาและแข็งแกร่งกว่าเดิม ตัวถังรถนั้นยังคงใช้สไตล์แฮชแบ็กเหมือนเดิมนะครับ โดยระยะความสูงจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร มีพื้นที่บรรทุกสัมภาระ สามร้อยสิบสาม ลิตร มาพร้อมล้อลอยขนาด สิบห้า นิ้วสีเข้ม เมื่อเทียบมิติตัวถังของรถ Celerio กับรุ่นปัจจุบันนะครับ โดยรุ่นใหม่นั้นจะมีความยาวอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร เพิ่มขึ้น เก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เพิ่มขึ้น สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระจากเดิม สองร้อยห้าสิบสี่ ลิตร เพิ่มเป็น สามร้อยสิบสาม ลิตร ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านแบบสปอร์ต จอทัชสกรีนแสดงผลระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด เจ็ด นิ้ว ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Keyless Entry ลำโพง หก ตำแหน่ง มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง และเบาะพับแยกส่วน หกสิบ สี่สิบ ด้านระบบความปลอดภัยนั้น มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เรามาดูด้านขุมกำลังนะครับ ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เค สิบ ซี Dual Jet บล็อก สาม สูบ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร พละกำลังอยู่ที่ หกสิบหก แรงม้า แรงบิด แปดสิบเก้า นิวตันเมตร พร้อมระบบสตาร์ทดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ซึ่งขุมกำลังตรงนี้นะครับ ก็จะเน้นการขับขี่ใช้งานในเมืองเป็นหลัก ซึ่งจะไม่มีความหวือหวาสักเท่าไหร่ แต่เพียงพอต่อการขับขี่ในลักษณะนี้ ซึ่งทาง Suzuki ก็มีการเคลมว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่ประหยัดน้ำมันที่สุด ด้วยตัวเลข ยี่สิบหกจุดหกแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งจับคู่กับระบบเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาจำหน่ายของ Celerio ใหม่นี้เริ่มต้นอยู่ที่รุ่นเกียร์ธรรมดา สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท และรุ่น ซี วี ที นะครับ สี่แสนแปดพัน บาท และรุ่น ซี วี ที ตัวท็อปนะครับ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่า Suzuki Celerio ใหม่นี้จะมีการเปิดตัวและจำหน่ายในเมืองไทยภายในครึ่งปีแรกของปีหน้านะครับ แต่ในส่วนของราคานั้นจะมีการปรับขึ้นเท่าไหร่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ แต่คิดว่าน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน หากคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ